สวัสดีครับวันนี้มาพบกัน ในบ้านมุงพระเครื่องนะครับ มี ยี่สิบ รายการนะครับ นี่เลยนะครับ สนใจแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ บ้านมุงพระเครื่อง ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทุกรายการในองค์ละสองร้อยบาทนะครับ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ ของ อี พี ที่หกสิบสี่นะ นี่ เป็นพระรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเขียนนะครับ แห่งพิจิตร สวยๆเลยนะครับ หมายเลขที่สอง เป็นพระอุปคุตนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ องค์หนามียันนะครับ นี่ พระเก่าๆเลยครับ พระเก่าแน่นอน ศิลปะสวยงามนะครับ หมายเลขที่สาม เป็นเสือไม้แกะนะครับ คาดว่าเป็นหลวงพ่ออนันต์นะฮะ ของสมุทรปราการนะครับ พ่ออนันต์นะฮะ หมายเลขที่สี่ เป็นพระขุนแผนนะ เลี่ยมพลาสติก หลังกุมารนะครับ ไม่ทราบที่เก่าเก่าเก่าเหลือเกิน เก่าอะไรเช่นนี้ หมายเลขที่ห้านะครับ เป็นเหรียญ ต้องต้องใช้กล้องส่องให้นะ แป๊บหนึ่ง เป็นเหรียญย้อนยุคของหลวงพ่อกันนะครับ ไม่รู้อัคนาจารย์เลยสร้าง สวยๆเลยนะครับ นี่ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเลยนะ นี่ สวยนะเหรียญนี้ หมายเลขที่หก เป็นพระผงชินราชนะครับ เก่ามาก แต่ไม่ทราบที่นะ เนื้อหาจัดจ้านมียันหลัง ใครรู้ที่นี่ก็สบายเลย พระสวยด้วย เนื้อหาเก่าครับ หมายเลขที่เจ็ด เป็นพระเนื้อดินนะ เมย่าสุโขทัยนะ นี่ เนื้อหาจัดจ้านเก่ามากสมจริงถึงอายุเลยนะคะนี่ หมายเลขที่แปด เป็นพระรูปเหมือนนะฮะ หลวงพ่ออะไรผมอ่านให้ทีนะ เป็นพระรูปเหมือนด้านหลังเขียนหลวงปู่ทิมนะครับ เดี๋ยวนะ หาพิกัดปู่ทิม ผมซูมนิดนึงนะ เป็นวัดพระขาวนะครับ ปู่ทิมวัดพระขาว นี่สวยๆเลยนะ รูปเหมือนปู่ทิมวัดพระขาว หมายเลขที่เก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ เหรียญหลวงพ่อแพรปีหนึ่งสองนะ นี่ สวยๆสภาพดีๆเลย หมายเลขที่สิบ เป็นเหรียญตะกั่วเก่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนะฮะ กล้องมันเป็นอะไร นี่อ่า เป็นตะกั่วรองพิมพ์ของพิษณุโลกนะครับปีหกศูนย์หนังสือสามแถวนะ นี่นะครับ หมายเลขที่สิบเอ็ด เป็นแหวนนะครับแหวนเก่า ไม่ทราบที่นะครับเป็นทองเหลืองนะ แหวนเก่านะครับแหวนเก่า หมายเลขที่สิบสอง เป็นผ้าเนื้อดินนะยืนเปิดโลกนะครับ พระกุนะ หมายเลขที่สิบสาม เป็นเสือนะครับเสือ เสือหลวงพ่อน่าจะเป็นหลวงพ่อปานนะเป็นโลหะนะครับโลหะทองเหลือง นี่มีเขี้ยวด้วย หมายเลขที่สิบสี่ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับฝังตะกรุดสามดอกนะครับ ทุกรายการที่องค์ละสองร้อยเลยนะ หมายเลขที่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานพัดยศคู่นะ กระไหลเงินนะนี่สวยๆหมายเลขที่สิบหก เป็นพระนางพญานะครับพระนางพญา แห่งจังหวัดพิษณุโลกเนื้อหาเก่าจัดจ้านเลยนะครับ หมายเลขที่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตาเนื้อดินนะ ลงทอง เก่ามากเลย คุ้นๆว่าเป็นปิดตาวังหน้านะครับ ปิดตาวังหน้านะ หมายเลขที่สิบแปดได้มาอย่างนี้เลย เป็นพระยืนอุ้มบาทถักลวดนะครับ มีชำรุดนะครับแต่ได้คลาสสิก ได้คลาสสิกคือถักลวดมาเลยนะ หมายเลขที่สิบเก้า เป็นพระกิ่งวัดดอนนะครับวัดดอนนี่ วัดดอนยานนาวานะครับกิ่งวัดดอน หมายเลขที่ยี่สิบ ค่าเลี่ยมก็สวยแล้วนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ ลงยานะครับ โอ้ยเลี่ยมสวยมาก เลี่ยมแบบนี้คงจะแพงนะครับแต่เราไม่รู้สองร้อยเหมือนเดิมนะครับ ทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยช่วยเป็นกำลังใจ ใจอืมพูดผิดให้ตบปาก ตบจนจะบวมหมดแล้วนี่นี่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่ส่งฟรีมีเงินเก็บเงินปลายทาง องค์ละสองร้อยบาททุกองค์นะครับสนใจขอรูปเพิ่มเติมได้ครับขอบพระคุณลูกค้าใจบุญครับ